สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง มาหอดเมื่อคืนนี่นะพี่น้องเนาะ ไม่เห็นแล้วผมก็คิดว่าสิปันไหนพดยามมื้อเช้ามาป๊าด ผมอยากมาคุปีเด้พี่น้อง พี่น้องมากันหลายๆเด้อพี่น้องทั้งกันพุทธาเนี่ยอำเภอเมืองโคราช อ้าวมาเจอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คือใคร
อันนี้คือ
คือถือซองมาเป็นผู้เซ็นสัญญาบอก
ผู้เซ็นสัญญา
ปาด
ครับ คุยกับเจนุชตลอด
โอ้คุยกับสอนโอ้ยเอ่ยชื่อถูกเลย อย่าบอกนะว่าเซ็นไว้ปีกายนี่
ใช่
อ้า
<laughs> ผมเรียกคนเซ็น
เรียกเรียกมาเซ็นใต้ใต้ต้นใต้ต้นจันเนี่ย
ว อืม ปาด
ครับ ก็
พูดให้ผมฟังหนะครับ ผมถามตรงๆว่า อันนี้วงแรกเลยป่ะครับ ที่ที่มาเล่นที่นี่เนี่ย
ใช่ ครั้งแรก
อ้าว
อ่าปกติทางเขตเขตแถบนี้เนาะ
ครับ
อ่าจะจะพูดภาษาไทยกันเยอะ
อ๋อ มัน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 อีสานจ๋า
จะจะ ไม่ไม่อีสานจ๋าแต่ว่า
อืม
เอ่อคือ เอฟ ซี มันเยอะแถวนี้รอบรอบนอก
ครับ พี่น้องก็จะไกมาจากนำเสนอ
ครับรอบนอกมันเยอะ ครับ
ทั้งสาวน้อยเพื่อนแพงสาวน้อยและเพื่อนโชว์นั่นแหละ
ใช่
แล้วทีนี้ก็ก็เลยได้ประสานไปทางซอนุชบ่ครับ
แมน เออ
พี่กายเลยเนาะ
ตั้งแต่ก่อน
ก่อน
ก่อนเอ่อลอยกระทงปีกายที่แล้วเนี่ยตั้งปีหกเจ็ดเนี่ยข้ามปี
ปาดซองขามปีพี่น้อง เออ
ครับ
แล้วทีนี้ มันก็ได้มาประจวบเหมาะวันพรุ่งนี้ วันที่ห้าเลย เป็นงาน
ใช่
วันนี้ก็ว่า
งานกฐินวันนี้วันนี้กฐิน
กฐินมาครับนี่กฐินด้วย พรุ่งนี้ลอยกระทงอีก
ใช่ทำต่อเนื่องกันเลย
ครับ ไม่เคยมีจริงป่ะครับหมอลำนี่
ใช่ตรงนี้ไม่เคยจัดก็มีแต่อ่า
ความมาปิดวิกลำโอลำวงมันเป็นภาคกลาง
รำวงมีมวยอ่า ใช่
พอดีเลยนะผมว่าผมว่าลำเพลินชูตอบโจทย์ได้นะ
ครับ ใช่เพราะบริเวณที่อ่าเราจัดงานเนี่ยมันจะเป็นพื้นคอนกรีตทั้งหมด
ใช่ครับเนี่ยผมยังบอก ถ้าเป็นผมเป็นหมอลำเป็นผู้จัดผมจะมา ผมจะมาวัดนี้เลยมาขอวัดนี้เลยเพราะว่ามันที่จอดรถจอดลานเราก็สะดวกไหมครับ
สะดวกมันมีที่สาธารณะ
ที่สาธารณะ
อ่าที่สาธารณะรอบเป็นบึงอ่างจอดรถได้ประมาณสัก
ครับ อื ม
ห้าร้อยถึงพันคันน่ะ
โอ้
เยอะครับ
ห้องน้ำก็เป็น
ห้องน้ำเป็นยี่สิบกว่าห้องใช่
สองฝั่งเลยใช่ไหมครับ
สาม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 ด้านอยู่ในศาลา
ทำเพื่องานนี้เลยบ่เนี่ย
อ่ามันมีปกติอยู่แล้ว
ฮะ
มีปกติอยู่แล้ว
อันนี้คือปกติป่ะครับ
ครับปกติอยู่แล้ว
ปาดบารมีท่านเจ้าวาดมาโพดพวกม่วงบักแตงเนี่ยพี่น้อง
<laughs> เออดูดูดิเอ่อกุกุฏิสงฆ์อ่ากุฏิสงฆ์
นะครับ ผมจะบอกให้พี่น้องอันนี้ผมพูดความจริงนะ
อืม
ผมไม่คุยผมบอกผมอยากคุยกับเจ้าวาดเด้มาซะผมก็โมโหเนาะ
<laughs> เออ
ผมก็โมโหว่า เจ้าวาด
ยังหนุ่มๆอยู่เลยยังหนุ่มอยู่เลย
ยังรอยังหนุ่ม สามสิบต้นต้น
แมน
ด็อกเตอร์มาสัน
เออ
ผมน่ะนี่แหละผมเจ้าวาดป้า ป้า
บอกใครไม่เชื่อนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าวาดยังหนุ่มอยู่
มันกับบ่เสือแล้วครับบ่เห็นมึงเนี่ยอันนี้บริเวณวาบาพนครับพี่น้องมึงเนี่ยโอ้โหถ้าไม่มีบุญบารมีจริงๆพี่น้องเบิ่งเอาโลดเนี่ย ใหญ่มากสถานที่บอกเลยจุคนได้เป็นหมื่น
ใช่
อันนี้จุคนได้เป็นหมื่นนะนี่
ครับ
แล้วทีนี้อ่ะบัตรหน้างานเราขายเท่าไหร่พรุ่งนี้
อ่า ร้อยยี่สิบ เอง
เอาเอาร้อยเศร้าบ่ได้บ่
ร้อย ร้อยซาว
บ่ได้บ่
บ่ ก็ ร้อยยี่สิบ บาท
คือว่ามีล่วงหน้าแล้วบัตรหนึ่งร้อยแล้ว
ล่วงหน้าบัตรร้อยเดียว ก็ขายไปเกือบ
เออ
สองพัน บัตรอะ
บาทฮะ
เกือบ สองพัน บัตรเนี่ย
โอ้ยพี่น้องคนลูกกะหรี่
<chuckles>
ตีอ่ะพระอาจารย์หมอตีเป็นสองพันซะอ่ะสองพัน
ครับ
ร้อยหนึ่ง
ครับ
บัตรหน้างานร้อยยี่สิบ
ครับ ร้อยยี่สิบ หน้างาน
สอดแจ้งมันบ่ครับนี่ confirm
แม่นแล้ว
สว่างเลยนะ
สว่างเลย
อืมพี่น้องนี่เพิ่น
เอฟซี มาดูกันได้เลย
จากทางอันเจ้าภาพทางเจ้าเพิ่นว่าเพิ่น confirm มาสอดแจ้งแน่นอน
ครับ
ถ้าไม่มีอะไรเนาะถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งสิ้น
ครับ ครับ
ขอเพิ่นไว้และบ่ขอไปเด้อเนาะ
อ๋อ บวงสรวงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
สาธุเป็นบุญเป็นคุณวาสนาสาวน้อยลำเพลิน
ครับ เออ
show เด้อ
พอพอบวงสรวงช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะฟ้าเปิดสว่างเลย
ครับ ครับสา
<chuckles> ครับ
ธุ
ครับ
ทีนี้ครับขอซะขออ่ะขอพรุ่งนี้นะขอเต็มๆเพราะว่าหนึ่งนะครับวัดเพิ่นก็ถือว่าวงใหญ่วงแรกเลยเนาะหมอลำอ่ะวงแรกเลยที่มาเล่นนี่
ใช่ครับ ครับ
แล้วผมก็ถือว่าผมผมก็จะมาขายงานในพี่น้องทั้งโคราชถือว่างานแรกคือกันเพราะว่ารอบที่แล้วยกเลิกเพื่อแถลงนะ
<chuckles> อ๋อครับ โอ้ ห้วย ห้วยแถลงเนาะ
พอดีแต่มันเหตุการณ์นั่นแหละครับ
ครับ
เพราะอันพี่ครับสมมุติถามมันแบบเฮ้ยเฮ้ยมัน
อา
เฮ้ยนะมันทะลุแบบ สิริยางมาหลังหันหาผมผมอีกว่าเนี่ย
ๆ หาสิครับ
อ้าวแล้วซ่า
ดูผลงาน
เออ
พิสูจน์ ว อ่าวันพรุ่งนี้
เออ อ้าว
งานลอยกระทง
เออ
อ่า รับประกันได้ถ้า
ถ้ามันเป็นไปทุกอย่างเนาะอย่างที่เราแบบเออนี่นี่
โอเค ใช่ ครับ ๆ
รับรองเพิ่นยางไปหาผู้จัดการหลังหานแน่นอน
ครับ แม่น
ถ้าซอนุชมาไม่แน่เพราะว่าเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นคุยกับซอตลอดเนี่ยเนาะ
<chuckles> ใช่
อืม
ผมเป็น เป็นผู้ประสาน
อืมแล้ว
เซ็นสัญญานั่นแหละ
แล้วทีนี้อ่ะโซนนี้มันมันของเรานี่มันโซนรอบๆนี่มีอำเภออะไรใกล้ๆไหมครับในโซนนี้
อ๋อมีอำเภอขามทะเลสอ ก็ไปประ
ขามทะเลสอ
สิบ กว่ากิโล
สิบกว่ากิโลแล้วมี
มีโนนไทยก็อีก
โนนไทย
สิบ กว่ากิโล
สิบกว่ากิโล
เออ จ๋า อะไร
โนนไทยประมาณสิบกิโลแล้วมี
ใช่ มีอำเภอสูงเนินก็ประมาณ ยี่สิบ โล
โอ้บอก
มันใกล้ๆ
แสดงว่าเราอยู่กึ่งกลางเลยเนี่ย
ใช่
แล้วอีกอย่างคือหมอลำไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยมาจริงๆเพราะว่ามันเป็นภาคกลางโซนภาคกลางหน่อย
ไม่ ไม่ค่อยมาทาง ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้พี่ขมอดก็สบายเลยดิ
<chuckles> อยู่ขอน ครบุรีใช่ไหม?
ใช่พี่ขมอดโคราชเอาละเจอกันพี่น้อง
อา มาใกล้ ๆ วันนี้
อันนี้จริงๆแล้วจุดประสงค์คืองานเป็นงานกฐินมันบอกครับ
ใช่ครับ
กฐินวันนี้
กฐินกฐินมัน
อันที่ตั้งนี่คืออะไรอย่าบอกว่าโรงทานนะ
อ่าโรงทาน ใช่ครับ
ป๊า ด
ประมาณ ห้าสิบ โรง
พี่น้องครับ
ครับ
อันคนไหวเขาเด้อที่เมืองหลังเพิ่นมาเพิ่นมากินเด้อมาได้บุญประมาณแล้วก็เสร็จประมาณช่วงประมาณบ่ายๆวันนี้เก็บหมดเลยนะครับ
บ่าย ๆ เก็บหมดเลย เก็บหมดเลย
เดี๋ยวพวกผมจะมาจัดการให้
ครับ
นี่ครับพี่น้องมีอะไรมาประสานได้ใช่ไหมครับ
เก็บหมดเลย ได้ครับๆ
พี่อะไรครับเนี่ย
ชื่อสุปกรณ์
พี่สุภกรนะพี่น้องเด้อครับโปรดโปรดติดตามพี่น้องโปรดติดตามว่าคลิปคลิปหน้าคลิปหลังพรุ่งนี้จะมีแบบเดินไปหาหลังเวทีไหม
ครับๆ <chuckles> ครับ
อ่าขอบคุณพี่สุปกรณ์นะครับเด้อ
แล้วก็
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมีอะไรผมเดินไปหาพี่เด้อ
ครับได้ครับได้ครับ
ขอบคุณหลายที่ให้
เขาเด้
ครับ
อพี่น้องที่
ให้โอกาสให้วาสนาให้
เข้าไปจะมาร่วม
สาวน้อยลำเพลิน show
ครับ
ขอให้มีวาสนาต่อกันขอให้ไม่มี
กองบุญกฐินของพระพระไตรตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่
ให้ฟ้าเปิด
ครับ
ยังมีเวลา
แล้วเราค่อยเอาค่อยว่ากัน
มีเวลา
ครับผม
ไม่คุยรอดู
วันนี้
โอเค
คนที่กำลังเดินทาง
ไม่เสียชื่อพี่แน่นอน
ไม่พูดเยอะ
มา
ครับ ไม่เสียพี่แน่นอนนะ
ก็ยังพอมีเวลา
โอเคขอบคุณมาก
confirm แน่นอนเอาขอบคุณพี่สุภกรครับ
ครับสวัสดี
อย่างนั้น
นี่พี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
ก็
ได้ยินจากปากเจ้าภาพผู้พลจ้างผู้พลจ้างเขานี่เอาตรงๆคือผู้พลจ้างเขาอะไร
กินข้าวก่อน ตอนนี้ก็ทางก็ได้ เจ้าภาพ
กว้างดีพี่น้องกว้างกว้างจริง
ก็ได้ถวาย
กว้างมากเลยนะเนี่ยกว้างจริง
พระทหารเช้า เรียบร้อยแล้วก็ต่อไปโยมก็จะรับประทานอาหารแล้วก็พระไตร
จู่คนได้เป็นหมื่นอ่ะ มาโลด
ใครจะเตรียมถังเตรียมผ้าไตร
ยี่นี้ครับ อ่าถ้าเต็มนี่นะยิ้มไปเปื่อยแล้ว
เตรียมเด้อของเจ้าของเตรียมในบ้านจะได้ออกมาแห่ร่วมกัน
นี่ครับ อันเนี้ย ทางโคราชเราใช้แบบนี้บอกคนใส่นี่บอก
ในช่วงเวลาเวลาที่เหมาะสมตอนนี้ก็
ทางโคราชเราคนใส่นี่คนยินกันนิยมแบบนี้เห็นปะ
ทางคณะกรรมการเรา
อันนั้นเห็นรถแห่หน่อยวะ
ก็ได้
รถใหญ่รถใหญ่มันเข้าโบสถ์ไม่ได้
โอ
ดูแล
คือชาว้บ้านเขาจะ
โอ
มาก
ต้องการให้
เป็น้
้
หอแห่อ้อมโบสถ์
ที่สมบูรณ์ก็เรียกว่าสมบูรณ์แล้วขณะนี้เวลาเจ็ด
โอ้ต้องต้องแบบนี้เนาะ
คือถ้ายืนอย่างเงี้ยเขาจะไม่หา
นาฬิกา
โอ้คือเขาทาเถอะวะ
เวลาเรามีน้อยโยมนะในการทอดถวายผ้ากฐินเนี่ย
คือเขาทาเถอะวะเดี๋ยวขออนุญาตไปเบิ่งเนี่ยป้า
คือเวลาน้อยมากนะ
โอ้มัน
เวลาแต่ละครั้งเนี่ยน้อย
ตรงนี้คือลงทานเนาะ
ครับผม
เพราะว่า
โอ้ยแสดงว่า สักพักคนกับพี่น้องก็แตกสวดๆมาได้เนี่ย
เนื่องด้วย ขีดจำกัดของเรื่องเวลา
เยอะอยู่ครับเยอะอยู่
อ๋อ
เคยจัดได้อยู่ประมาณเก็บบัตรสี่สิบบาทได้แสนสี่
เวลานี่สำคัญ เพราะว่าต้องทำพร้อมกันไม่เหมือนว่าป่า
อ่าเดี๋ยวแสนสี่
ว่าป่านี่ต้อง ที่มาทีละคนก็ได้แต่กฐินนี่ต้องถวายพร้อมกัน
แปดแปดสอง สิบหก โอ้เจ็ดสองสิบ
ต้องพร้อมกัน
เจ็ดพัน
ฮะ
ไม่ได้มาถวายองค์ใด
บัตรเท่าไหร่นะ
บัตรบัตรสี่สิบบาท
องค์หนึ่งคนใดคนหนึ่งไม่ได้นะก็ป่า
เดี๋ยว สามสามสี่สิบสอง
กฐินนี่ถวายพร้อมกันหมดเลยนะ
ได้ประมาณแสนสี่
ถวายพร้อมกันหมดเลย
สามสี่สอง
ดังนั้นแล้วก็ได้ขอเรียน
สี่สี่สิบ
ประมาณสาม
เชิญ
หกประมาณสาม
สี่พัน
ตอนนี้จัดแรง
สี่พันปาด
นี่เฉพาะมีมีแค่หนังมวยลำวงเฉย
พระใหญ่ไล่ ที่วัดยาวเลย
อยู่ที่บ่
ๆครับ
สี่สามพันกับคน
ชั่วโมงเต็ม
ครับ
หนึ่งชั่วโมงเต็มกันเลยสบาย
บัตรสี่สิบแสนสอง
ครับแสนสี่แสนสี่
แล้วหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง
แสนสี่ปาด เพิ่นบอกว่าเพิ่นมา
นั้นแล้วก็ได้
เพิ่นขายล่วงหน้าไปแล้วมาสองสองพันแล้วมาสอง
ครับ
อ้าวพี่ตุนไปแล้ว
บอกเราเล่าแจ้งบอกเก้าเก้าสิบ
ไม่ มาเลยเนาะพี่น้องมาได้เลยจู่คนได้เป็นหมื่น
บอกเก้าเก้าสิบ
มาโลดมาโลด
ได้
สถานที่
ห้องน้ำห้องท่าสะดวกสบาย
ชี้แจงแถลงไข
สถานที่อำนวย
เพิ่นบอกว่าที่จะรถจะล่าสะดวกสบาย
ได้อนุโมทนาบุญ
เดี๋ยวยังไงผมประสานหาเด้อ
กับผมครับครับ
นี่พี่น้องครับ พี่น้องอันที่เมืองหลังเด้อใครอยากมากินข้าวลงทานเพิ่นว่าสี่สามสี่สิบเพิ่นเด้อนี่
นั้นแล้วก็ ได้ประชาสัมพันธ์
นี่เพิ่นให้กินข้าวนี่หันน้ำเนาะ เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนี้อย่าลืมพี่น้องพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนวัดสุ
สุริยาเย็น
สุริ
สุริยาเย็น
สุริยาเย็นตำบลพุทธา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาโคราชกันเองพี่น้องยินดีต้อนรับมาได้เลยพี่น้องซอดแจ้งอ้าวพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
คือ อันพอนัดที่แล้วห้องน้ำตรงนี้ครับนะ